จัดเต็มเลยค่ะ คือบอกคุณหมอว่าเอาเอาให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เนื้อเราจะรับได้
อ่าอ่ามันต้องต้องเนื้อ
อ่า
แล้วหมอได้
ทุนเดิมเราด้วย
ใช
แล้วหมอได้บอกไหมครั่บว่าโอเค ดิเต็มที่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
บอกค่ะ บอกเราก็ต้องยอมรับว่าทุนเดิมเรานี่แบบขาดทุนมาก่อน <laughs> ขาดทุนมาก่อนค่ะ แล้วก็ก็เลยมันก็อาจจะได้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม
นะคะ ก็อาจจะเห็นได้เดี๋ยวต้องดูรูป
อืม
เออก็
ตอนนั้นอ่ะค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเจ็ดหมื่นแต่คุณหมอลดให้ค่ะ
<laughs> เพราะเป็นลูกค้าประจำ
ใช่
<laughs> เหลืออะไรครับ
เออ
เหลือสี่หมื่นค่ะ
ไม่ใช่หมื่น
เป็นอาจจะเป็นแค่เฉพาะค่าอุปกรณ์อะไรพวกนี้
เอา มาดูรูป
ตึ้งอ่านี่
เนี่ยค่ะอันนี้จะเห็นด้านข้างว่ามันแบบ
อืม
แบนไป
แบนมาก
แต่นี่คือแบบหน้าจมูกทำเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะโอเคปุ๊บนี่ครับ
ใช่ อันนี้คือ อันนี้ลงนิตยสารค่ะ
แล้วก็มาเป็นจึ๊บ
เนี่ยค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถามเป็นตัวเลขได้ไหมครับ
ไซส์อะไรกลายเป็นไซส์อะไร
before and after
คือเดียเป็นคนรอบตัวเล็กนะคะ เลยใส่แค่ C เจ็ดสิบ
ก็คือสามสองสี่ สามสิบสอง
ใช่สามสิบสอง C
ทำขนาดนี้แล้วทางบ้านสังเกตบ้างไหมคะเอางี้ก่อนมันต้องกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่บ้างละ
คือที่ที่สังเกตได้เดี๋ยวเพราะว่าพยุงนม
อ๋อท่าเดิม
แล้วใครถามคุณพ่อคุณแม่ถามว่า
ท่าเดิม เขาบอกดูแปลกๆนะ เพราะสมัยก่อนยะจะใส่ชุดนักศึกษาที่ที่มันก็ก็โชว์ความแบนไป
หลวงหลวง
อ่า
โชว์ความแบนไป แต่ตอนนี้เหมือนกับต้องเปลี่ยนไซส์ให้ใหญ่ขึ้น เพราะอันเก่าใส่ไม่ได้เลยติดกระดุมไม่ได้เลย
เออ
เลยต้องเปลี่ยนชุดนักศึกษาใหม่
อ่า
ก็คือมันก็มันก็แปลกแล้วอะค่ะ แล้วก็แบบพยุงนมเดินใน
อืม
ตอนไปเยี่ยมอะนะคะ
บ้าน ตอนที่กลับไปที่บ้านนะคะ
ที่ว่างมีบอกไหมไปเอาออกซะลูกอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เลยค่ะ
โอ้โห
คือ
เข้าแล้วออกไหวไหมล่ะ
เออไม่ไหว <laughs> คือบังเอิญว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นเป็นคุณหมอด้วยไงคุณพ่อเป็นหมอคุณแม่เป็นพยาบาลเขาก็เข้าใจว่า
ไม่รู้ ครับผม อ๋อเหรอ อ๋อ
แหมถ้าจะไล่ไปเอาออกก็คงไม่ไหว
อ๋อมันโอ้ยเจ็บอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นว่าตอนหลังจากทำหน้าอกแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปประกวดเวทีหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
นั้นคือ
ก็คือเป็น Miss Thailand Universe นะคะเข้ารอบ
อืม
สี่สิบสี่ คนสุดท้าย
อืม
โอ้โห
ค่ะ
อืมอืม
นี่คือ
ได้ไปเก็บตัว
แล้วเอาเส้นทางพริตตี้ดีกว่ามาเข้าเส้นทางนี้ได้ยังไง
ค่ะ ก็คือหลังจากประกวด Miss Thailand Universe ไปแล้วนะคะ ปรากฏว่ามีเพื่อนจากทำงานอยู่ที่บริษัทปูนแห่งหนึ่ง
อืม
นะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีงานสถาปนิกต้องการพริตตี้ได้วันละ
อืม
สองพันห้าร้อย ทำงาน หก วันหืมเงินเยอะมาก ตอนนั้นเพราะว่าเราเรายังไม่มีรายได้เท่าไหร่แล้วบอก
ครับผม
เงินเยอะมากเลยอยากทำก็เลยโอเคเข้าไป casting นะคะเข้าไป
อืม
casting เสร็จปุ๊บก็ได้
อืม
ก็เลยเป็นงานแรกที่ได้ทำ
นั่นคือครั้งแรกของการเป็นพริตตี้เลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ งานพริตตี้ยังไม่ค่อยมี เพราะว่าคนยังไม่ได้รู้จักเรามาก
ครับ
แต่จะเป็นงานที่ถ่ายแบบแทน ถ่ายแบบคือถ่าย portrait ก็คือ
อืม
ช่างภาพเนี่ยรวมกลุ่มกัน แล้วก็จ้างพริตตี้ หรือว่าจ้างนางแบบ
อืม
แล้วก็ไปถ่ายแบบ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าเนี่ยนี่คือก็คงอยู่แล้วคงพอใจมากแล้วแต่สำหรับน้องแย้ไม่ไปทำอะไรอีก
อยู่ละอยู่ละ อยู่หมัด ไปอะไรต่อ
ก็เป็นลักยิ้มค่ะ
ทำลักยิ้ม
ลักยิ้มทำกันได้ด้วยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าหน้าไม่ค่อยหวานก็เลยอยากจะหน้าหวาน
รบกวนยิ้มให้ดูนิดนึงได้ไหมครับว่ามันอ๋อ
นี่ไงนี่ไงข้างนี้ล่าสุดนี่มุมากนะจริงๆก็งามอยู่แล้วนะล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าคุณแย้ตัดสินใจไปทำ เพิ่มที่ใบหน้าไปทำอะไรมาคะ
เรียกว่า เรียกว่า all new เลยค่ะ
คืออะไร คะ
all new คือแบบโฉมใหม่ล่าสุดเหมือนรถยนต์ที่เปลี่ยนรุ่นนะคะ
เออเปลี่ยนโฉมเปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยนโฉมโฉมใหม่ล่าสุดปีสองพันสิบสอง
โฉม อืมอืมไปทำอะไรมา
อืม
ก็ ก็มีแก้ตาแต่ว่าไม่เคยทำตานะแก้ตาในที่นี้ก็คือแก้ความบกพร่องของแย้ส่วนตัวก็คือว่าเป็นคนที่มีไขมันใต้หนังตาบนเยอะ
ฮะ
แล้วก็เนื้อเยอะดังนั้นเวลาที่ยิ้มเนี่ยจะเป็นอาซิม
ฮะ อ่า
อืม
แล้วไปทำไง
ก็คือไปกรีดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไขมันออกเอาไขมันออกเสร็จปุ๊บพอมีหนังส่วนเกินก็เอาหนังออกด้วย
ตัดไขมัน นี่คือเป็นการทำตาสองชั้นหรือเปล่า
โอ้
ใช่แล้วค่ะทำตาสองชั้นแต่ว่าแย้จะบอกว่าแย้จะเป็นคนที่
อืม
ตาไม่ค่อยเข้ากับการมีสองชั้นก็คือเป็นคนตาชั้นชั้นแบบหลบในนิดๆหรือว่าชั้นตาน้อยๆจะสวยกว่า
จะเก๋กว่า
ใช่ก็เลยบอกคุณหมอว่าแบบไม่ต้องเยอะ
อืม อ่า
เออ
อืม
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
แล้วก็เสริมจมูกทำจมูกใหม่
มีอะไรอีกบ้าง ครับ ครับ
โดยใช้
ไปทำใหม่อีก
นี่ครั้งที่สามแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปแก้อะไรอีกคะทีนี้ทำไม
ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนตอนนั้นที่ปลายจมูกจะค่อนข้างแหลมทีนี้บางทีออกกล้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป๊ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะแก้ไขทั้งหมดเลยให้ให้แบบเวลาออกกล้องแล้วแล้วสวยเป๊ะกว่านี้ก็
อืม
อืม
เลยไปแก้จมูกใหม่โดยให้ช่วงสันตาสูงขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ปลายจมูกมนลง
อืม
โดยการเอาค่ะ
สันตาคืออะไรคืออันนี้ใช่ไหมตรงนี้เริ่มตรงนี้หัวตาให้สูงขึ้น
ใช่หัวตา ใช่ค่ะหัวตาสูงขึ้น
อืม
และอันนี้ไม่ต้องแหลมเปี้ยว
อืม
ไม่ต้องแหลมแต่ว่าให้เอากระดูกอ่อนหลังหูมาต่อตรงปลาย
โอ้โห นี่เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องต้องสลบอีกไหมคะพี่ถามหน่อย
ไม่สลบค่ะ
จริงเหรอ
ไม่สลบด้วย
ทำประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็ทำไปคุยกับคุณหมอไป
โอ้ทำไปคุยไปไม่ไหวมั้งเห็น
กระดูกหลังหูข้างไหนครับ
ข้างนี้ค่ะ
เอามาใส่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีคนจิ้มจิ้มนี่เจ็บไหมครับ
ตอนนี้เหรอคะไม่ไม่เจ็บอะค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมยังไม่จบเลยนะครับเพราะว่าจริงๆมันมีอย่างที่สามด้วยที่ทำพร้อมกัน
ค่ะ
อะไรกัน
อย่างที่สามก็คือปากบนค่ะ
อ๋อนี่
อันนี้นะคะ
นี่ใช่ไหม
จริงๆอ่ะโอ้
เนี่ยค่ะ
เอาทำแต่ข้างบนไม่ทำข้างล่าง
ใช่ทำแต่ข้างบนค่ะเพราะข้างล่างโอเคแล้วเราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงมันดูตานี่ก็ตาอ้วนนะคะตาจะแบบ
อ๋อไอ้หนังหุนังเออมีไขมัน
ต ยๆใช่
โอ้
มีอะไร
ใช่ค่ะ
ผมว่า นี่เราเริ่มคุยเริ่มขั้น advance มากแล้วนะครับนี่
Advance
ผมว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยเพื่อให้แบบเข้าใจแบบลึกซึ้งมากขึ้นนะเคลียร์เลยเรา
เหรอฮะ
ได้เชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมเนี่ยนะครับเป็นศัลยแพทย์ตัวจริงนะครับและยังเป็นคุณหมอผู้ผู้ผ่าตัดให้กับน้องแย้เองด้วยนะฮะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอนพรัตน์รัตนวราหะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
อ่ะไหนๆคุณหมอมาแล้ว
ครับ
นะคะก็ต้องให้อธิบายถึงวิธีการและขั้นตอนในการศัลยกรรมซะหน่อยนะคะจะได้เป็นประโยชน์เป็นด้านวิชาการของผู้ชมทางบ้านด้วยเดี๋ยวจะได้พิจารณาไปพร้อมๆกันเห็นว่ามีรูปมาประกอบการอธิบาย
ครับ นี่ครับ นี่คือภาพก่อนทำใช่ไหมครับ
ครับผมคือการผ่าตัดอันนี้ก็ปัจจุบันก็บอกว่ามันเป็นตามเทรนด์นะฮะซึ่งเมื่อเมื่อหลายหลายปีก่อนเขาอาจจะนิยมว่าริมฝีปากหนาๆก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะโดยการมาฉีดพวกฟิลเลอร์อะไรเติมเข้าไปให้ปากหนาขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ในช่วงนี้เนี่ยคนจะชอบให้มันดูปากบางๆดีไซน์การตัดโดยวาดรูปก่อนแล้วก็ฉีดยาชานะฮะเสร็จแล้วเราก็ตัดให้มันเป็นแนวทางที่ที่เขาต้องการแต่นี้ก็ต้องดูด้วยว่ามีปัญหาอื่นอีกไหมเช่นถ้าเกิดคนคนที่ยิ้มแล้วมี gummy smile ก็คือหมายถึงยิ้มแล้วเห็นเหงือกเยอะก็ทำไม่ได้หรือว่าถ้าบางอยู่แล้วก็ทำไม่ได้แล้วก็ต้องดูเป็นรายๆไปที่เหมาะสมต้องวาด
เนี่ยหมอศัลยกรรมได้เหมือน
ฮะ
artist หนึ่งคนเหมือน
ครับ
ใช่
กันนะเขาต้อง
ครับ
ใช่ครับ
มีมุมเขาต้องมี vision นะ
เป็นทั้งวิทยาศาสตร์แล้ว
ครับ
ใช
ก็ศิลปิน่เนาะ
ครับผม
โอเค
แล้วเย็บยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อนว่าปึ๊บ
ไป
นี่เป็นภาพที่น่ากลัวนิดนึง
ไม่คืออันนี้คือรอยเย็บที่ต้องการให้
เฮ้ย
ใช่ครับ
ปากขอโทษนะให้น้องแย้เป็นอย่างนี้
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใกล้ๆก็ได้ไหมคะจะได้เปรียบเทียบกัน
ครับผม
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ปากตาจมูกเลยนะพร้อมกันนะท่านผู้ชมเห็น
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมเห็นไหมครับปึ๊บไป
นะคะ หลังทำหนึ่งวัน
จากครับอ๋อนี่ทางที่สอง
อันนี้วันที่สอง
ครับ
เหมือนโดนอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
นี่สาม
นี่สามวัน
อันนี้ก็เริ่มยุบบวมลง
นะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆนะฮะ
เจิบ
สี่วันนี้ไปไปทานอาหารแล้วนอกบ้าน
โอ้โหไม่เจ็บปากเหรอ
เอาไปเลยเหรอไปอย่างนี้เลยเหรอ
มันไม่ไม่เจ็บค่ะไปอย่างนี้เลย
ไม่เจ็บเหรอ คุณหมอเย็บบนนี้ใช่ไหมคะบนขอบนี้
อ่าอยู่ด้านในโดยปกติเราพยายามซ่อนแผลให้อยู่ด้านใน
ด้านในแล้วกินอาหารไม่เจ็บเหรอ
ไม่อยาก ทานได้ครับทานได้
ทานได้ปกติเลยค่ะ
ครับ ภาพมันอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าจริงๆไม่ไม่ไม่ได้เจ็บมาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ถามว่ากระดูกเอ่อหลังหู
หลังหู
ครับ
อยู่ไหนมาจากไหน
เนี่ยมันยังไงอยู่ตรงไหนเนี่ยจะพยายามจับของตัวเอง
จุย
นี่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราก็จับของเราเหมือนกันนะเนี่ย
ครับก็คือเป็น
ไม่เห็นรู้สึกว่ามีเลย
มีครับทุกคนมีคือเป็นกระดูกส่วนของใบหูที่มันต่อเข้าไปแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยมันฝังเข้าไปที่ด้านหลังของใบหูเรา
เหรอ
ครับ
ส่วนนี้เราออกมาเนี่ยไม่มีผลกับใบหู
แล้วมันเป็นแท่งแบบไหนคะกระดูกหลังหู
อ่ามันจะเป็นแผ่นบางๆครับ
เพื่อที่จะเอามา
บางๆอ่าส่วนใหญ่จะการการที่เนื้อหลายๆท่านที่ปลายจมูกบางเนี่ยเราจะต้องมีเนื้อบางอย่างมาป้องกันเพื่อไม่ให้ตัวซิลิโคนเห็นบางหรือใสเกินไปครับผม
ไม่งั้นคืออะไรหมายความว่ามันจะทะลุ
ใช่ครับมันก็อาจจะอ่าคือตัวนี้มันก็ไม่ได้ป้องกันทะลุทีเดียวแต่ทำให้ดูรูปทรงมันสวยขึ้นดูกลมขึ้นดูหนาขึ้น
หรือมันจะอะไร ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะดูดูตุยๆขึ้นนิดนึงครับ
เออนี่กี่วันห้าวัน
ห้าวัน
ห้าห้าวันผ่านไป
เริ่มเป็นผู้เป็นคน
หกวันผ่านไป วันนี้
ปาก
วันที่เจ็ดเองเหรอเนี่ย
นี่เจ็ดวันใช่หายไวค่ะ
ปากหายไวเหมือนกันเนอะ
นี่ถือว่าถือว่าหายสมบูรณ์หรือยังครับ
อ่ายังครับ
ยังเลยค่ะอีกอีกเยอะ
ครับต้องต้องขึ้นกับแต่ละบุคคลด้วยคือ
เนี่ย
สามสามอ๋อ
ตัดหนังหูนี่นี่นี่เท่าไหร่ฮะ
สามอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เอา
จำได้ไหม
น่าจะเป็นหลักแสนนะคะ
คือจริงๆอันนี้ไม่ได้
เออแต่ว่าบังเอิญว่า
ไม่ได้
เป็นราคาพิเศษ
อะไร
ไม่ไม่ใช่ราคาพิเศษนะคะบังเอิญว่าทำฟรี
อ๋อ เป็นฟรีเลยครับ
ทำฮะทำฟรีเลย
ครับ
ทำไมถึงได้ทำฟรีฮะ
<laughs>
ก็สนิทกันครับสนิท
อ่า
ค่ะ
กันนะฮะ
สนิทแบบไหนคะถึงได้ทำฟรี อย่างคุณหมอมานั่งสัมภาษณ์วันนี้ถือว่าสนิทกันไหมฮะ
<laughs>
เอาอยากรู้อยากทำฟรี
ก็ใส่ขั้นไหนใช่ไหมพี่
ขั้นไหนถึงได้ทำฟรีคุณหมอ
มันมันต้องใช้ต้องใช้เวลาครับถ้าอยากสนิทกับผมจะต้องใช้เวลา
<laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
โอ้ดิฉันจะไปลื้อเลยมึงใช้เวลาเนี่ย โอ
เอาเป็นว่าเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันโอเคไหมครับ
้ อืม
ทำมาจริงๆก็ถือว่าหลายครั้งนะ
ใช่
คิดว่าเราเสพติด ศัลยกรรมไหมครับ
อย่าคิดว่าไม่ค่ะเพราะยาไม่ใช่คนที่แบบว่าว่างๆอยู่สิบกระจกขึ้นมาส่องแล้วก็ อยากทำคาง อยากอยากจะแก้ตาอยากจะทำอะไรอีกอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ
พอใจแล้ว
ใช่รู้สึกพอใจแต่ถามว่าถ้าตอนนี้ยังอยากทำอะไรก็ยังมีในใจนะคะคืออยากทำคาง
ทำคางทำไมพี่ก็ว่าสวยแล้วทำอะไรอีกคะ
คือคางแย้เนี่ยเวลายิ้มเนี่ยค่ะ มันก็จะมีสมส่วนแต่พอไม่ยิ้มปุ๊บ มันก็จะตัดตัด
คือผมมองว่าค่อนข้างโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเวลาหลาย
นั่นน่ะ
ค่ะ
หลายคนเขาก็เวลามาถามก็บอกว่าเออยิ้มแย้ทำค้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่
ซึ่งจริงมันก็ดูดูค่อนข้างยาวอยู่แล้ว
ดูเหมือนทำอยู่แล้ว
มันก็ได้สัดส่วนด้วยโครงหน้าเพราะว่าเวลาเรามองเราต้องมองทั้งหน้า
อืม
สัดส่วนใบหน้ามันก็ควรเป็นหนึ่งในสามหนึ่งในสามหนึ่งในสามซึ่งผมดูว่ามันค่อนข้างจะ
อืม
balance แล้วจริงๆเรื่องของการเสพติดศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นเป็นโรคอย่างหนึ่งเลยนะฮะ
อ่าครับ
ก็คือว่าเขาเรียกว่า เหมือนกับเป็นความผิดปกติทางความคิดที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอสักอย่าง
อืม
ทำอะไรก็ยังไม่ดีหรือบางครั้งทำอะไรมากดีมากก็ยังรู้สึกไม่ดี
อืม
อืม
มันมีชื่อทางการแพทย์เลยนะฮะซึ่ง ก็จะมีทางหมอทางผิวหนังเองทางศัลยกรรมเองก็จะมีคนไข้กลุ่มนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคุณหมอทุกท่านเนี่ยนะฮะก็จะทราบแล้วเขาก็จะพยายามระวังว่าไม่ทำในคนไข้กลุ่มนี้เพราะบางครั้งเนี่ยมันมันไม่สามารถทำให้
อืม อืม
perfect อย่างที่เขาคิดได้
อืม
คือยังไงเขาก็ไม่พอใจแหละ
ใช่ครับ
อืมอืม
ใช่ครับใช่
ใช่
น้องแย้ครับ
ค่ะ
คิดว่าศัลยกรรม พลิกชีวิตเราไหม
อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> พลิกเลยค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือ
อาจจะไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่เหมือนกับพลิกเส้นทางชีวิตมากกว่าเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่แย้ทำศัลยกรรมเนี่ยแย้ฝันว่าแย้จะเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยศิลปากร
อืม อืม อืม
อืม
<laughs> พอทำปุ๊บก็เหมือนกับเราได้รับโอกาสด้านอื่นๆเข้ามาก็เลยใช้โอกาสนั้น
ครับ อืม
จนได้มาออก วี ไอ พี นี่แหละค่ะ
อืม แล้วก็ยังยังกลับไปเป็นก็ยังได้เนาะอืม
<laughs> กลับไปเป็นก็ก็ก็ยังได้นะคะแต่ตอนนี้คือแย้เรียน
อืม อืม
เอ็ม บี เอ แล้วมันก็เลยเหมือนกับไปอีกสายหนึ่งแล้ว
ครับไปสายแล้ว
ฟังดูต้องบอกว่าการทำศัลยกรรมอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ว่าเอ๊ะใครก็ลุกขึ้นมาทำก็ได้แต่ต้องศึกษานะคะต้องย้ำว่าต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะรวมรวมถึงว่าเน้นทำกับ หมอ หมอไม่ใช่หมอผีนะคะ
<laughs>
เอาหมอจริงๆศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะศัลยกรรมอาจจะพลิก
อืม ใช่
ชีวิตนะคะส่งได้ทั้งผลเสีย
อืม
และผลดีที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ได้
ถูกต้องครับเพราะว่าช่วงหน้านะครับเราจะพบกับอุทาหรณ์ศัลยกรรมทำพิษจนหน้าเกือบเสียโฉมเลยนะฮะ จะเป็นใครต้องติดตามช่วงหน้าครับ
น้องส้มเกือบจะเสียโฉม
ครับ
เพราะการทำศัลยกรรม
หลังจากนั้นประมาณปีกว่าคือมันเริ่มเริ่มไหลมาอยู่ตรงตรงตรงเนี้ยค่ะตรงปลายจมูกแล้วก็เหมือนกับเนื้อตรงนี้มันหายไปอะค่ะเนื้อตรงดั้งมันหายแล้วก็มากองอยู่ตรงนี้แล้วก็เวลาเรายิ้มเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออมันมันไหลออกมาข้างๆ
ครับผม
เราอาจจะไม่เรียกตรงนี้ว่าศัลยกรรม
ครับ
นะฮะมันคือเป็นการทำที่ผิดพลาดอย่าง
อืมแล้วอย่างเคสน้องส้มนี่คุณหมอแก้ยังไงอะครับ
ซึ่งในรายนี้เนี่ยนะฮะของน้องส้มเนี่ยสามารถจะดึงออกมาได้เป็น เรียกว่าเป็นยวงเลยนะฮะเป็นสารแปลกปลอมมาเป็นยวงแล้วก็พยายามจะเอาพังผืดด้านข้างออก